เผยสถิติตลาดสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่มีมูลค่าไม่เล็ก โดยเฉพาะมูลค่าตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแนวโน้มแตะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ ห้าหมื่น ล้านบาท และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จากปัจจัยสังคมผู้สูงอายุและเศรษฐกิจ ฟังแล้วตาโตไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ซึ่งการมาของคุณโกและคุณแพมคู่สามีภรรยาของมิสเตอร์ขุน มหัศจรรย์ขนมหมาจาก Yellowfin Tuna มากุโระที่เต็มเปี่ยมไปด้วย passion ที่ต้องการให้น้องหมาได้กินอาหารที่ดีที่สุด
โอเค โอเคครับ โอเค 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 โอเค
ใช่ใช่ใช่
พลังงานเยอะเหลือล้น
พลังงาน
ทำให้ shark ทุกคนถึงกับนั่งไม่ติดเบาะร่วมกันยิงคำถามแบบไม่เว้นช่วงกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะสุดยอดวัตถุดิบอย่าง Yellowfin Tuna ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางอาหารที่หาในปลาอื่นไม่ได้ มีทั้งโอเมก้า สาม หก เก้า กรด วิตามิน ดี อี และไอโอดีน
เราดึงเอาความมหัศจรรย์ สี่ อย่างของ Yellowfin Tuna ที่ภรรยาผมเขานำเข้ามาอยู่แล้ว เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่ส่งร้านอาหารญี่ปุ่น ทั้งหมดเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราไม่ทันรู้หรอกครับว่าตลาดของเรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ย
เต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นสำหรับน้องหมาและเป็นแบรนด์เดียวในตลาดที่ใช้ Human Grade มาตรฐานเดียวกับที่ส่งให้ร้านอาหารที่ญี่ปุ่น
คู่แข่งในตลาดตอนนี้เป็นใครบ้างครับ
ทำให้มั่นใจว่ามิสเตอร์ขุน
ไม่มี ที่เป็น
มหัศจรรย์ขนมหมาจาก Yellowfin Tuna มากุโระจะสามารถทำให้สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเราแข็งแรงขึ้น
Human Grade แล้วเป็น Yellowfin Tuna แบบ ล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมต้องเป็น yellowfin ขนาดนั้นต้องให้หมากิน
ไม่ป่วยอย่างแน่นอน
yellowfin tuna เลย
Yellowfin มันมีความมหัศจรรย์หลาย ๆ เรื่อง ปรุงสุกกินดิบคุณค่าอาหารแทบไม่แตกต่างกัน
แล้วถ้าให้เจ้าขุนทานทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่
เราให้เป็นของรางวัลครับ
ไม่ได้ให้ทุกทานทุกวันเป็นอาหาร
ใช่ใช่
ยอดขายปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เราทดลองออฟไลน์ วางขายก็มียอดขายประมาณหนึ่งเอ่อ
และไม่ว่า shark จะลุมยิงคำถามสักเท่าไหร่ ก็ดูจะลดความมั่นใจและ passion ของเขาไม่ได้เลย ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการถามคำถามในรอบนี้ของ shark เนี่ยดุจริงๆ แต่ฟอร์มของคุณโกก็ไม่ตกเลยครับ ผนวกกับความได้เปรียบทางธุรกิจที่มีประสบการณ์ การนำเข้าปลาจากญี่ปุ่นของคุณแพมภรรยาและอีกหลายอย่างที่เกิดขึ้นในดีลนี้ทำให้ดูเซ็กซี่ขึ้นไปอีก แหมเรียกว่าดีลนี้ธุรกิจครอบครัวจริงๆนะครับ แบบที่เจ้าขุนของคุณโกเนี่ย happy ไปเลยสิครับ
โอเค โอเคครับ โอเค
และครั้งนี้คุณโกก็เสนอดีลที่บวกกับปรากฏการณ์ใหม่ Pet Humanization
ผมตั้งข้อเสนอไว้ที่ สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์สูง
หรือพฤติกรรมการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเสมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของเรา
มาก ตอนแรกเราแค่ตั้งใจแค่ว่า เราอยากจะทำขนมเอาให้เขากินแล้ว
ที่พร้อมจะทุ่มเทเงินให้กับสัตว์เลี้ยงสุดที่รักยิ่งจะทำให้สถานการณ์ดูเป็นบวกขึ้นไปอีก
เรารู้สึกว่าเขาจะแข็งแรง ไม่ป่วยก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
และในที่สุดก็ถึงคำถามที่ชี้ชะตาที่ทำให้ shark ทุกคนถึงกับเปลี่ยนสีหน้า
ช่วยๆกันครับเพราะจริงๆ
ด้านการตลาดนี้ตอนนี้ใครดูแลอยู่คะ
ก็ช่วยๆกันครับเพราะจริงๆทั้งคู่เนี่ยมีงานประจำด้วยกันอยู่ทั้งคู่อยู่แล้ว
โอ้โห ตอนเนี้ย shark แต่ละท่านน่ะถึงกับหน้าเสียไปเลยครับ บางคนถึงกับร้องอ้าว
อ่าอ่า
ออกมาเบาๆ และนี่ก็คือเหตุผลที่ shark ต้องคิดหนักครับ
ในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ยจะ commit ให้กับโปรเจกต์นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือต้องทำงานประจำด้วย
อ๋อต้องทำงานประจำด้วยครับ
เวลาเราเข้าไปลงทุนในธุรกิจของหุ้นส่วนเนี่ยเราคงไม่ได้ลงไปบริหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือการบริหารธุรกิจให้มันต่อเนื่องยั่งยืนแล้วก็ควบคุมคุณภาพ
ครับ
ถ้าเกิดคุณจะจริงจังเนี่ย คุณควรจะทั้งคู่สามีภรรยาควรจะมา
สามารถติดตามความเข้มข้นเพื่อเติมสายเลือดทางธุรกิจของคุณได้ใน
ลงตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจอ่ะมันมีรายละเอียด
Shark Tank Thailand Season สี่
หลาย ๆอย่างที่เราต้องทุ่มเทไม่ได้แค่ลงเงินลง
episode ที่สอง นะครับ